บอนสีพระนครค่ะ ผ่าไปเมื่อวันที่ 25 นะคะ กันยา พ.ศ. 64 นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ น้องมีใบงอกออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาเตรียมดินแล้วก็เอาน้องลงกระถางกันดีกว่านะคะ วิเพาะน้องเขาในทรายนะคะ วัสดุที่ใช้นะคะ จะใช้เป็นทรายก็ได้ค่ะ จะใช้เป็นขุยมะพร้าวสับละเอียดก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้เป็นหินภูเขาไฟก็ได้ค่ะ แต่นุ้ยเคยใช้เป็นดินพีชมอสนะคะ ใช้แล้วก็คือ ชิ้นบอนเขาเน่าอะค่ะ มันเน่านะคะ นุ้ยก็เลยเปลี่ยนเป็นทราย แล้วก็รู้สึกว่าทรายมันจะดีที่สุดอะค่ะ อันนี้เป็นประสบการณ์ของนุ้ยเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมดินใส่กระถางให้น้องดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องลงกระถางกันนะคะ โอเคค่ะ เราเตรียมอุปกรณ์การปลูกกันครบแล้วนะคะ ก็จะมี ต้นบอนสีพระนครนะคะ มีกระถาง 3 นิ้วค่ะ นุ้ยใช้แค่ 3 นิ้วก่อนนะ ถ้าน้องเขาโตขึ้นเราค่อยเปลี่ยนนะคะ มีดินหมักใบก้ามปูค่ะ ใบมะขามค่ะ แกลบดำค่ะ แล้วก็ใบก้ามปูละเอียดนะคะ แล้วก็จะมี ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ใส่นิดหน่อยก็พอนะคะ อย่างละนิดละหน่อยนะคะ เพราะว่ากระถางของเราแค่ 3 นิ้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆมีหรือไม่มีตรงไหนก็เพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ มีวัสดุอื่น หรือว่าอาจจะไม่มีใบก้ามปูหรืออะไรอย่างนี้ก็ใช้วัสดุอื่นแทนก็ได้ค่ะ ง่ายๆนะคะ ต้นไหนที่โตแล้วมีใบสมบูรณ์น้องนุ้ยก็จะ ทยอยเอาน้องออกมาปลูกนะคะ รากยาวมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสะดวกเพาะ ใน อุปกรณ์ชนิดไหนก็ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ถนัดได้เลยนะคะ แต่นุ้ยถนัดเป็นทราย นี่ค่ะ นี่นะคะ บอนสีพระนครค่ะ อนาคตมีแบ่งปันเพื่อนๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้น้องงอกออกมาเยอะๆก่อนนะคะ เอาไว้เราค่อยแบ่งปัน บอนสีพระนครต้นแรกของนุ้ยเลยนะคะ ที่ สำเร็จจากการผ่าหัว สำหรับชิ้นบอนสีนะคะ ชิ้นไหนที่มีเขี้ยวอะค่ะ เขาเรียกมีเขี้ยวเนาะ มีเขี้ยวมีตาค่ะ เขาจะงอกเร็วนะคะ ส่วนชิ้นไหนที่ไม่มีเขี้ยวมีตาก็ต้องรอนานหน่อยค่ะ หรืออาจจะเน่าไปเลยก็มีนะคะ แล้วเราก็เขียนป้ายชื่อให้น้องสักหน่อยนะคะ ฉีดพรมด้วยน้ำหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาน้องเข้าตู้อบกันเลยนะคะ